ในทวิตนะไม่ดีเลยมันต้องกดเข้ามาดูนะคะมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะพี่มินาย
ติดเหล้าติดยาติดการพนัน
ไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้หนูรับประกันได้
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบการพนันไม่ยุ่ง
ว่าแต่เล่าเมื่อคืนที่พี่ฝากหนูซื้อชื่ออะไรนะ
นะ
ฮะสี่สิบดีกรีอะไรเนี่ย คิดรัก
ครับ
ไปไหนไหมจะไปส่ง
ที่รักจะไปไหน
เธอจะไปไหน
ทำไมต้องไปส่ง
ก็เผื่อเธอจะไปไหนจะกลับบ้านหรือเปล่า
กลับทำไม
เอาเขาก็ไม่รู้เขาก็ถามอ่ะ
เขาจะอยู่กับเธอไง
ชินี่ไหนที่เขาต้องการ
เขาอยากอยู่กับเธอทั้งวันเลยอ่ะ
เขาก็ถามเหมือนกันแหละ ทั้งวันเลยเหรอ
อืม
เขาก็อยากอยู่กับเธอทั้งวันเลยนี่ทั้งวันเลย
หมายถึง
ก็อยากอยู่กับเธอทั้งวันเลยไง
ใช่เขาอยากอยู่กับเธอทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยเหรอเนี่ย
อือหือ
คิดจะไปทำงานทำการกันบ้างเหรอเขารักเธอที่สุดเลย
เงินในบัญชีเขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วนะเธอ
ใช่เหรอ
อืม
มีเยอะเหรอ
ไม่เยอะ
เท่าเท่าไหร่
ล้านกว่าบาท
อ๋อแค่ล้านกว่าบาทเองเนาะ
ทำไม
เปล่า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 
จะใช้ยังไงให้หมดอะตอนเนี้ย
คิดมากอะดิ
เขาคิดมากเรื่องอะไร
ก็ไม่มีคนใช้เงินช่วยใช่ไหมล่ะ
ก็เก็บตังค์ไว้เลี้ยงลูกไง
อืมลูกกว่าจะเกิดอีกตั้งนานกว่าจะออกมาอีกตั้งหลายเดือน
อืม
วิตกกังวลใช่ไหมล่ะอย่าไปคิดมากเลยเรื่องคนที่จะใช้เงินช่วยเธอ
อุ้ยสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วเหรอ
หนูหนูเข้ามาดูประเทศเฉยๆนะคะ
อ๋อเหรอไปดูตรงนู้นสิไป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 นู่นนู่นน่ะ
ใช่ใช่ โอโอเคค่ะโอเคค่ะงั้น
อ้าว ไม่เล่าก่อนเหรอคะ
อืมไปเถอะอย่าหาว่าพี่ไม่เตือน
อ้าวเมื่อกี้คุณหมวยบอกว่าคุณหมวยจะเล่าให้มินายฟัง
ไม่มีเรื่องเล่าแล้วแหละหมดแล้วละมั้ง
อ๋อเรื่องที่ระหว่าง
ที่รักชื่อหมวยเหรอคะ
ฮะ
โอ้
อ๋อพี่วินัยอยากฟังตอนที่ซอไม่อ๋อตอนที่พี่วินัยไม่อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อพี่ซอก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาไม่ค่อยสบายหนูหนูดูแลเขาแล้วเขาเขาไม่ค่อยสบายแล้วไม่ค่อยเข้าประเทศสักเท่าไหร่ค่ะช่วงนั้นน่ะนะ แล้วแล้วเขาถามว่าเขาดื้อไหมเขาเขาก็ดื้อแหละแต่แต่แต่พี่ๆน้องๆในแก๊งก็ก็ช่วยกันดูแลอย่างเมื่อวานเขาเบิกของไปเขาก็ไม่ลงห้องในในระบบแก๊งเขาก็โดนแล้ว
อืม โอ้
แล้วถ้าเรื่องอื่นเรื่องผู้หญิงเหรอเอาพูดเรื่องผู้หญิงตัดออกค่ะไม่มีค่ะ พี่ซอมีเรื่องอะไรจะพูดตรงๆไหมไม่มีใช่ไหมอ่าไม่มีค่ะใช่ใช่
ไม่มีแล้วก็เล่าไปสิ
อ๋อเล่าเองถ้าให้เล่าเองเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะ
หมดแล้วละมั้ง
เรื่องสาวเรื่องเรื่องสาวไม่มีเรื่องประเทศอื่นกอเลียสก็ไปซ้อมไปเล่นเฉยๆ
ไม่ค่อยได้ทำอะไรด้วยอ่ะ
อืม
ไม่มีแล้วครับงั้นไม่มีแล้วค่ะเป็นเด็กดีค่ะ
เทคดี
ดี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 ไม่ดื้อเลยมั้งแล้วก็เรื่องผู้หญิงตรงนี้เมื่อ
อืม
ไม่ดื้อไม่สนครับ
คืน เมื่อคืนพี่ซอก็มาแต่แต่แต่เขาก็ห้ามน้องๆในแก๊งบอกว่าไปทำงานทำการกันส่วนพี่จะอยู่ตรงนี้เองเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าจะไปทำงานทำการแล้วก็ไล่ให้ทุกคนไปทำงานส่วนพี่ซอเขาก็ไปกับหนูนี่แหละค่ะเมื่อคืนอ่ะไปทำงานส่งแก๊งนี่แหละค่ะ
ฮะ
อืม
เขาบอกแล้วไงว่าอย่าพูดออกไป
หนูอยากให้พี่มินัยเขารู้ว่าระหว่างที่พี่มินัยไม่อยู่พี่พี่ชอก็เป็นคนน่ารักไม่ออกนอกลู่นอกทางอยู่ในกรอบตลอดนะคะ
เขาจะเป็นห่วงเอาเปล่าๆนะ
เป็นห่วงตัวเองเถอะค่ะ
ทำไมยิ้มมุมปากอะคะ
ฮะยิ้มอะไรไม่ได้ยิ้มซะหน่อยนี่
ไม่ไม่แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับพี่มิดไนท์ถ้าพี่มิดไนท์ไม่ว่างไม่เป็นไรค่ะบอกหนูได้ตลอดค่ะถ้าให้หนูจัดการอะไรอะนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะก็เกรงใจค่ะเพราะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะหนูอยู่แก๊งเดียวกับพี่ดีชอหนูดูเขาได้ตลอดเลยครับพี่
ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นไรหรอกครับ
อาวุธหนูมีค่ะมีหมดทุกอย่างเลยแล้วจะคือ
โตแล้วครับโตแล้ว
อยากได้แบบไหนบอกเลยค่ะหนูจัดให้ได้ตลอดเรื่องเงินเหมือนกันครับพี่มินไนท์เป็นเป็นบอสแต่ขอเงินคนในแก๊งไม่ไม่เอาหน้าไม่ไม่ไม่เอาอะไรเลยค่ะคือเงินใน
เรื่องเงิน
ไปบอก
บัญชีหนูก็เนี่ยรีซอรีซอน
ไปบอกเขาทำไมไปบอกเขาทำ
โอ้ยเยอะเลยอ่ะแบบสี่ห้าหมื่นแล้วนี่เขามาขอหนูไปนะคะ
ฮะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขอครับแค่ยืมแล้วเดี๋ยวคืนทีหลังถูกไหมเมื่อกี้
อ๋
ไม่
ตอนนั้นพูด
อ
หนูหนูหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบให้ใครมาคืนเงินค่ะหนูให้
ยืม ก็เราให้ด้วยใจเราเองเนี่ยเมื่อกี้บ่นก็พูดลอยๆว่าไม่มีตังค์อยู่ๆคนก็โอนเงินเข้ามาเองอ่ะช่วยไม่ได้นี่
คือเอาจริงๆอ่ะข้าวในตัวหนูก็มีตั้งเยอะแต่ก็ยังจะไปหาซื้อพี่ไนท์ดูสิคือมีอยู่แล้วแต่ก็แบบไปหาซื้อใช้เงินฟุ่มเฟือยมาก
เออสรุปที่แล้วไม่มีตังค์เหรอ
มีดิมีพอมีอยู่
เท่าไหร่
ก็
ก็หนูไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะคะก็
ใช้ได้แล้วกัน
story ก็เดิมพันไปหมดหน้าตักเลยค่ะพี่มิดไนท์
ฮะ
เดิมพันสูงมากแบบเดิมแบบไปหมดหน้าตักเลยอะบอสหนูอะสองหมื่นหมื่นหนึ่ง
เท่าไหร่ ฮะ
สองหมื่น
ไปพูดทำไม
อันนั้นคือ
ใช่หมดหน้าตักอีกอย่างหนึ่งใช่เขาไปเล่นบาคาร่าด้วยค่ะหนูรู้
หมด
กูไปเล่นตอนไหน
เขาไปเล่นการพนัน
เล่นการพนันด้วยเหรอ
ใช่นี่เลยข้างหลังในนี้เลยค่ะใช่อะไร banker player อะไรไม่รู้หนูได้ยินมา
ไม่ได้เล่น ยังไม่ได้เล่นเลย
ที่รักเอาทุกอย่างเลยเหรอ
พี่ปีนะก็คิดก็คิดเอาละกันว่าว่าเขาขาดสนเรื่องเงินขนาดไหนอ่ะ
หมวยนี่หมวย วันนี้ต้องไปฟาร์มไม่ใช่เหรอต้องไปซ้อมนี่ไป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 ได้แล้ว
ไม่เดี๋ยวหนูจะตมแล้วค่ะหนูแค่แวะมาดูอะไรในเกมนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วมาเจอพี่สองคนพอดีเลยหนูก็เลยก็เลยแวะคุยด้วยนิดหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ
ไม่น่านิดหน่อยแล้วนะ
นิดหน่อยเองยังยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยนะแต่
พอเถอะให้มันจบเถอะตรงเนี้ย
ไม่ก็มันก็มีแค่นี้เลยเอาจริงๆอะนะหนูก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะหรอกมันมีแค่นี้จริงๆเนี่ย
ที่ขนาดไม่อยากพูด
อืมไม่เยอะเลย
ใช่ค่ะไม่เยอะเลย
นิดเดียว
นิดเดียวหนูแบบนิดเดียวเลยคือไม่อยากพูดเยอะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซออาการจะทรุดน่ะเพราะเขายังไม่ค่อยหายป่วยเลยหนูได้ยินเนี่ยเห็นไหมเขายังไออยู่เลยอะ
นิดหน่อย ถ้าเป็นไรอะ
ไม่สบาย
I love you
Oh my god เอางั้นเลยเหรอคะแล้วเสื้อกูขาดทำไมใส่เสื้อไม่ดู
ไม่นะ
อ่ามาแล้วนะคนในแก๊งมาแล้วไปไปม่อนม่อนพาพาพี่หมวยเข้าไปนู่นเหรอแล้วไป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 เที่ยว
วะ
ไม่เนี่ยน้องน้องม่อนก็รู้เนี่ยอันนี้ไงพี่มินได้ชัดเลยนี่ม่อนเมื่อคืนหนูได้พาพี่ซอเล่นการพนันหรือเปล่าตรงนั้นอะ
กัน
ใคร
player player banker อะไรน่ะใช่ไหม
เมื่อวานได้ไปกับม่อนด้วยเหรอไม่ได้ไปนะจำจำไม่ผิด
เล่นแต่ได้
นี่ไงพี่มินไนท์ชัดไหมคะ
ฮะ พี่ไปเล่นตอนไหนม่อนหืม
เล่นแต่ได้
ใช่พี่ได้เยอะด้วย
ม่อนอืม
พี่เรามีความจริงแล้วพูดกลัวอะไรวะ
ใช่ไหมคะ
กูพี่มึงนะ
เอา
แต่อันนี้แฟนแต่อันนี้แฟนพี่เรานะ
ไม่มีตังค์แต่ก็เล่น
ไม่ไม่ไม่แต่ได้ไงพี่แบบ
เออรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องพูดไปไหนก็ไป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 
ไม่ ได้แต่ไม่มีตังค์ได้ไง
ได้มาสองพัน
มันก็เป็นเงินไหมคะพี่ดีชอ
ได้ค่าข้าวเมื่อวานน่ะแล้วก็เลี้ยงน้องไปนี่ไง
หรอค่าข้าวอะไรมื้อละหมื่นอุ้ยขอโทษค่ะ
เอา
เอาก็กินวากิวออสเตรเลีย เอ ไฟว์ ไง
แต่เห็นได้แต่ข้าวจานหน้าเนื้อนะ
<laughs> โคขุนเหรอ
เนื้อเกรดพรีเมียมมาแหละใช่ไหม
อย่าทำให้ผมดูแย่กว่านี้เลยไปเถอะ
<laughs>
ไป
ไม่
โอ้
ไปกันได้แล้ว
พี่ดีซอไม่เคยแย่เลยไม่เคยแย่แล้วก็ไม่เคยดีเลยจริงๆ
อู้รู้แล้วบินไนท์ขอตัวแป๊บนึงนะคะ
อุ้ย โอ้ยมาแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะแต่อ่าแต่จริงๆก็มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วหรอกค่ะที่หนูบอกพี่มินไนท์เมื่อกี้นะมันเป็นเรื่องที่ตอนที่พี่มินไนท์ไม่อยู่เฉยๆนะคะ
เขารู้แล้วแหละ
น้องม่อนน้องอย่าลงใส่ร้ายพี่ลีซอแบบนั้นสิคะไม่เอาในทวิตนะไม่ดีเลยมันต้องกดเข้ามาดูนะคะมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะพี่มินไนท์
ติดเหล้าติดยาติดการพนัน
ไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้หนูรับประกันได้
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบการพนันไม่ยุ่ง
ว่าแต่เล่าเมื่อคืนที่พี่ฝากหนูซื้อชื่ออะไรนะ
อะ
ฮะสี่สิบดีกีอะไรเนี่ย
ขอโทษค่ะหนูหลุดโฟกัส
นะส่งอะไรมาผมก็เพลินซะด้วย
เออ อะไรนะโซจูสองสปายหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โหติดหวานซะด้วย
ฮะ
โซจูหนักอยู่นะ
ที่รักเป็นคนอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่เขากินแต่นมเปรี้ยวเนี่ย
ถ้าเมื่อคืนขอกินนมหนูอยู่
ฮะ
ฮะ
อุ๊ยขอโทษค่ะหนูหยอก
หยอก
หนูหยอกเล่นมันมันมุกนิดหน่อยไงจะได้ไม่ต้องเครียดกันนะเพราะพี่ชอเครียดจะตายยะนี่
เป็นมุกเหรอ เครียดกว่าเดิมอีก
อ้าวเหรอหนูขอโทษค่ะ
เล่นอะไรออกมาฮะผมมีลูกมีเมียแล้วนะ
ค่ะหนูรู้ค่ะหนูถึงได้ดูพี่นี่ไงเป็นห่วงพี่มิตรนะไงหนูกลัวพี่ออกนอกลู่นอกทางไงหนูนึงห้ามพี่อยู่เลยว่าห้ามพี่มีคนอื่นพี่เข้าใจหรือเปล่านะ
ฮะ
ฮะไม่หนูหนูห้ามเขาแล้วไงว่า
แปลก
มินายห้ามเขาไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่ให้มีคนอื่น ต้องอ้าว
อ้าว
ไม่ส
ไม่นะเธอิไม่นะ
ถูกพี่มันไนคนมันจะทำมันก็ทำอยู่ดีแหละ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตอกย้ำกูด้วย
ต่อให้มินาย
ออกจากแก๊งกูไปไป
ได้เลยครับพี่หนีแล้วนะ
ใส่ปลอกคอเอาไว้เขาก็ไปอยู่ดี
แต่จะบอกคอไม่ได้ชายคนเนี้ยค่ะต้องล่ามโซ่
ต้องล่ามโซ่
สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆคิด
สู้ๆอะไร
แล้วแล้วแล้ว
ค่อยๆฟังแยกประสาท
แล้วแล้วพี่มินายเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ว่างหรือยัง
ช่วงนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
เข้าใจเข้าใจว่ามันยากเข้าใจว่ามันยากแต่ว่าไม่เป็นไรนะค่อยๆค่อยๆผมเป็นกำลังใจให้นะ
เสียงใครวะ
กำลังใจ น่าจะข้างหลังวะค่ะ
เสียงเหมือนดีชอเลยเมื่อกี้
แล้วแต่นายจะนั่งอยู่อย่างนี้จริงๆเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
ฮะ
ที่ร
ไม่เราก็เป็นเพื่อันกันนี่ไง
อื
กอยู่ไหนอะอ๋อ
ทำไมไม่ใช่เพื่อน
ม อ้าวพี่ชอแยก
ผมอยู่ตรงนี้ครับ
ร่างแยกเหรอเมื่อกี้
ผมอยู่ตรงนี้ครับ
ทำไมทำไมจะไม่ดีอ่ะ
โอ้
โอ้ดีอยู่แล้วค่ะ
ที่รัก
คือนายไม่อยากมีเราเป็นเพื่อนใช่ไหมเออไม่เป็นไรเราเราเข้าใจนะ
เขาอยากรู้
เฮ้ยเสียงใครวะที่เหมือนจังวะ
เราเราก็จะอยู่ไม่มีเพื่อนต่อไปก็ได้
สวัสดีค่ะ
อ่ะผมผมเหรอครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
คนที่พูดว่าผมไม่มีเพื่อนก็ได้อะครับอะไรหรืออะไรสักอย่าง
เออ อ่ะใช่ครับว่าไม่ครับ
อ๋อ เชิญทางนี้หน่อยค่ะ
ผมมาเป็นแก๊งอย่างนี้ผมกลัวนะเนี่ย
เชิญเชิญทางนี้หน่อยค่ะ
เออครับครับครับมาเป็นแก๊งนี้ผมกลัวนะเนี่ยไม่ทำอะไรผมใช่ไหม
อันอัน
โอ้โหชัด
อย่าลากผมไปฆ่านะลากผมไปฆ่าปะเนี่ยผม
อันนี้อันนี้
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ไม่มีใครทำอะไรคุณ
กลัวนะ อยู่
คุณคุณชื่ออะไรอะ
แน่นอนค่ะ
โอเคครับชื่อช้อปปี้ครับ
พี
ว้
่
สวัสดีครับชื่อลาซาด้าค
เออ
าว
รับ
เอาอีกแล้วคือคือผมเจอทุกคนทุกคนก็เล่นมุกนี้หมดเลยอ่ะผมได้ยิน
เป็นกระวนกระวายเหมือนกันเลยนิสัยอะ
นี่มาสองร้อยกว่ารอบแล้ว
อ๋อ
แต่ไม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 ่ได้ปล้นผมใช่ไหมผมเพิ่งเข้ามา
อืม
ไม่ไม่
ใหม่เลยครับ
อืมไม่ไม่ไม่ได้ปล้นค่ะ
ค่ะไม่ไม่ได้ปล้นค่ะ
ตังในตัวมีแค่ห้าพันครับ
แค่
พูดเยอะมากเลยค่ะขอหน่อยได้ไหมพอดีหนูไม่มีจะกินแล้วนะคะ
เดี๋ยว
โอ้โห
ขอยันคนเริ่มต้นเลยเหรอครับ
โอ้
หยอกค่ะหนูไม่ทำให้แก๊งหนูขายหน้าแล้วค่ะแก๊งหนูรวยมาก
โอ้คุณเป็นประชาชนเหรอ
จริงเหรอ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับผมไม่ต้องนั่งค่ะไม่ต้องนั่ง
อ๋อโอเคครับผมผมเก่งนะเนี่ยมีแก๊งสี่คนยืนล้อมผมเนี่ย
เออไม่ต้องเก่งค่ะ
โอ้ยหยิบผิดขอโทษค่ะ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 
เอ้ ย ไม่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 
อืมขอโทษค่ะหนูหยิบผิด
คุณไม่ไม่ได้ทำอะไรผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณหมวยมีไหนคุยไม่เก่ง
อยากให้หนูคุยอะไรให้คะ
อืมคุยอะไรก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไร
อ่าชื่อช้อปปี้ครับ
<laughs>
อายุเท่าไหร่
บอกไปแล้ว อายุสิบเจ็ดครับ
มาเล่นนานยัง
เพิ่งมาประเทศนี้ครับ
โลเด็กโลผู้ใหญ่โลแก่
ผู้เอ่อโดดวัยรุ่นครับ
มีเมียยัง
ยังเลยครับ
มาเป็นผัวหนูไหม
สูตรเออฮะได้ได้เลยครับ
ไม่เอาอะพูดเล่น
ฮะ
หัวใจยังว่างพอดี
หนูพูดเล่นค่ะ
อันนี้ก็จะไม่ไม่คิดเลยอะ
อืมไม่คิดใช่ถ้าเขาไม่คิดอยากเห็นคุณช้อปปี้กับคุณปี้ช็อปคุยกันนะคะ
ใครใครคือปี้ช็อปครับ
นี่ค่ะหัวฟ้านี่
คนคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เขาเขาชื่อเขาชื่อนี้
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าว
คุณช้อปปี้เหรอครับเนี่ย
โอ้โหเสียงมาน่าฟังน่าคุยด้วยนะครับ
ไม่ครับ
เอ่อคุณไหนไหนคุยอะไรอ่ะให้คุยอะไรให้ผมคุยอะไร
ขอเสียงปกติด้วยค่ะคุณลีซอร์
ให้ให้คุยอะไรครับเนี่ยฮัลโหล
พี่วินัยเขาคนตีน
อ๋อแค่น้าพูดเสียงปกติหน่อย
ทำความรู้จักหน่อยเนี่ยเขาเป็นประชาชนเพิ่งเข้าประเทศมาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อคือโทนเดียวกันเลย
ไม่ไม่ทำอะไรผมนะใช่ปะผมกลัวผมเก่งนะเนี่ย
แค่เนี้ย เฮ้ย มันเหมือนกันจังวะไม่ไม่ทำค่ะหนูไม่ทำพี่อยู่แล้วค่ะ
ฮะอะไรนะ
มันพูดพร้อมกันนี่แยกไม่ออกนะคะนี่ว่าใครเป็นใครเนี่ย
เสียงเหมือนเหรอ
อันนี้ใครพูดวะเออเหมือนค่ะเหมือนเหมือน
อ๋ออ๋อเหรอเหรอครับทำไมผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
จำน้องตัวเองไม่ได้เหรอเนี่ยฮะ
อ่ะใครน้องหนูน้องพี่ค่ะพี่พี่คุณตายไปแล้วค่ะคุณอย่าลืม
สรุปใครวะ
อ้าวตายห่าไปแล้วเหรอโอเค
เอ่อ
ใช่ค่ะ
เอาเอาเหรอครับเสียใจด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วคุณมาจากไหนอะคะ
คุณ มาจาก Already ครับ
อ๋อ
ใช่
คืออะไรเหรอพี่
อ๋อ
ไม่รู้จัก
ที่ไหน
อ๋อ Are you ready
Already ครับ Already
อ๋อ
ใช่ เอ่อตัว
Already Town เหรอครับ
A แดงๆครับ
ตัว A แดงแดง
อืม
ใช่ใช่เลยครับ
เอดเหรอคะ
เห็นข่าวว่า
นะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อหนูขอโทษค่ะ
อะไรวะน่ะ
นะเอ่อเอ่อผมผมตามไม่ทันโทษที
พอดีพี่ชายหนูเป็น ยกล้อไปแล้ว
เปล่าค่ะ เห็นคุณเสียงเหมือนก็เลยเชิญคุณมาตรงนี้เฉย
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ไม่ได้ทำอะไรผมหรอกเอ่อ
ๆไม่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 ค่ะไม่ไม่
ตัวในมือนี่ถืออะไรอยู่ครับ
นี่คืออาวุธป้องกันตัวนะคะ
ป้องกันผมว่าผมนะครับควรจะเป็นคนป้องกันตัว
ไม่เดี๋ยวคุณไปนานๆเดี๋ยวคุณจะรู้ไม่ต้องตะกุกตะกักค่ะไม่มีใครทำอะไรคุณค่ะตรงนี้มีแต่คนน่ารักค่ะ
แต่ผมพูดตะกุกตะกักไปหมดแล้วเนี่ย อ่าโอเคครับโอเคครับ
น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ
ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ค่ะ มั้ง
คุณปกป้องผมได้ใช่ไหม
อืมไม่ได้
อ่า
เฮ้ยอย่าอย่าขู่ประชาชนได้ไหมเดี๋ยวเขากลัวเขาหนี
อะไร
โอ้ควักนี่
ออกประเทศทำไง
ผมเคาะสนิมให้ไหมผมเฉยๆ
อะไรไม้มันเป็นเหล็กไม่ใช่ไม้
ก็มันเป็น
เก็บ
เก็บเก็บก่อนก็
เอ่อเอ่อ
ดีนะคะ
แค่นั้นแหละอย่าดื้อ
เอ่อ เอ่อไม่
ไม่อะ
กันหลาย
ต้องไม่ต้องใกล้กว่านี้ก็ได้ครับผมพอดีผม social distancing อยู่ช่วงนี้
ไม่เป็นไรค่ะไม่ไม่มีใครทำคุณได้ค่ะ
อ๋อ คุณเดินเข้ามาเองนะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้มีขวดเอ็มร้อยเดินมาใกล้ๆอะครับ
อุ้ย
อ๋อ
ขวดพลาสติกคุณดูยังไงเป็นขวดร้อย
ที่รักอุ้มหน่อยได้ไหม
อ๋อเหรอ
เอ้า งอนเหรอ ที่รักอุ้มหน่อย
ที่รักอุ้มหน่อย
อ้าวงอนตุ๊บป่อง
ที่รักอุ้มหน่อย
ที่รักอุ้มหน่อย
เอ้า ที่รักอุ้มหน่อย
อ้าวงอนตุ๊บป่อง
คุณรู้จักกับผู้ชายหัวฟ้าใช่ไหม
ทำไมเหรอคะ
เขาบอกว่าเขาจะแทงผมอะ
แทงคุณทำไม
แล้วเขาเสียงเสียงเขาตะโกนใส่เขาตะคอกใส่ผมด้วยอะ
ตะคอกว่า
เขาบอกว่าตามมาทำไมเดี๋ยวก็แทงแม่งเลยแล้วเขาตะคอกแบบกระโชกโฮกฮากเลยครับรุนแรงเลยอะ
ขอโทษแทนเขาด้วยนะคะ
อ่ะ
เขาน่าจะเป็น
เขาเขาไม่ทำอะไรผมใช่ไหม
เป็นกินข้าวไม่อิ่มมั้งคะ
อ๋อกินข้าวไม่อิ่ม
เออใช่ค่ะ เมื่อเช้าน่าจะกับข้าวไม่อร่อยขอโทษแทนด้วยนะคะ
โอเคโอเค
ถ้ามีอะไรให้ Midnight ช่วยก็บอกได้เลยนะคะ
อ่ะ ได้ได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณครับ
คนละแก๊งกันใช่ไหมครับ
อ๋อ คนละแก๊งกันครับ
อ๋อโอเค แก๊งแก๊งนู้นเขาโหดอ่ะอืมกลัวแต่ละคนอ่ะ
อ๋อ <laughs> ครับผมไม่โหดหรอกครับอยู่ที่จังหวะ
มันมันเกี่ยวกับผมหรือเปล่าอ่ะเหมือนผมมาแล้วเขาเป็นแปลกๆหรือเปล่ามัน
<laughs>
เอ่อผมทำอะไรผิดหรือเปล่าอะผมว่าผมก็ระวังคำพูดตัวเองมากๆแล้วนะ
ไม่ผิดหรอกครับมันอยู่ที่จังหวะละมั้งคุณอย่าคิดมากเลย
อ่ะโอเค ผมจะไม่โดนตีใช่ไหมแบบไปฟาร์มฟาร์มอยู่โดนตีไม่เอานะ
ไม่หรอกมั้งคุณจะโดนตีได้ไงคุณไม่มีแก๊งนี่
เอ่อเขาอาจจะแค้นส่วนตัวหรือเปล่าเมื่อกี้เขาก็จะแทงผมอยู่แล้วนะครับเขาควักออกมาแล้วนะ
<laughs>
ปกติสูทดำนี่เป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าครับน่ากลัวอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
ไม่นะครับไม่เกี่ยวหรอกครับทำไมอ่ะ
ไม่ไม่รู้สิผมกลัวเพราะเมื่อกี้เขาตะคอกตะคอกผมตกใจอ่ะ
อ๋อไม่ต้องคิดมากครับเดี๋ยวมินไนท์ขอตัวก่อนนะครับ
ใช่ เออโอเคครับ
ครับผม